สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำ ข้าวผัดอร่อยอร่อยนะคะ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ เดี๋ยวตามแม่มี่เข้ามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้แม่มี่จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่มี่จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ใส่สตอกันค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ สตอก็ ที่ออฟฟิศนะคะ ออก ฝักกำลังสวยนะคะ ก็เลยให้ลูกน้องนะ ปีนขึ้นไปสอยลงมานะคะ เอามาทำเมนูอร่อยอร่อยฝากเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือข้าวนะคะ ข้าวสวยนะคะ แม่มี่ ไม่ฟิตเรื่องข้าวนะคะ ว่าจะหุงให้สวยหรือว่าหุงไม่สวยนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวที่แม่มี่หุงทานปกติค่ะ นั่นก็คือแม่มี่ใช้ข้าวฉัตรม่วงนะคะ นี่ค่ะ หุงก็น้ำ หนึ่งข้อมือเลยขึ้นมานิดๆนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะออกข้าวเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เราไม่เน้นที่ข้าวว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่เราเน้นที่รสชาติอาหารค่ะ อันดับต่อไปก็คือเนื้อไก่นะคะ อันนี้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ2ขีดค่ะ แม่มี่หั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โหระพาค่ะ นี่นะคะ โหระพาก็1กำนะคะ อันนี้เป็นใบใหญ่นิดนึงก็ประมาณ3กิ่งนะคะ แล้วก็นางฟ้าของเราเลยก็คือสตอค่ะ อันนี้เป็นสตอข้าวนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ3ฝักนะคะ แม่มี่ก็ใช้อยู่3ฝักแกะเอาเม็ดออกแบบนี้นะคะ ใบมะกรูด3ใบค่ะ นี่นะคะ ใบมะกรูดเดี๋ยวเราจะฉีกนะคะ แล้วก็ด้วยนิสัยแม่มี่นะคะ ขอใส่พริกเพื่อเพิ่มสร้างสีสันสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงของเรานั้นก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า ข้าวผัดแกงเขียวหวานของเรานะคะ จะต้องมีตัดรสหวานออกนิดๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ของจโรมเครื่องแกงเช่นเคยนะคะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยสนับสนุนเราแต่ตอนนี้นะคะ เราก็มีน้ำพริกแกงเขียวหวานด้วยนะคะ แม่มี่ก็จะใช้อยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นั่นก็คือครึ่งขีดเช่นเคยค่ะ เพราะว่าเราใส่ข้าว5ทัพพีก็จะอยู่ที่ถ้าคนทานเยอะทานน้อยก็จะทานได้อยู่ประมาณ3คนหรือ2คนนะคะ 2-3 จานนะคะ นี่นะคะ จะหลมเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ ก็รสชาติก็จะจัดจ้านนิดนึงนะคะ จัดจ้านในย่านนี้ เพราะว่าคำว่ามีมี่แซ่บก็มาจากคำว่า เผ็ดนี่แหละค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป๋าจะมาทานข้าวแล้วค่ะ แม่มี่ต้องรีบทำนิดนึงนะคะ ไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงข้าวผัดกันเลยค่ะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันทอดไข่นะคะ ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ แม่มี่ทำไข่ดาวไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ แม่มี่ก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะ ครึ่งขีดนะคะ อันนี้เราใส่น้ำมันร้อนนะคะ ระวังกระเด็นด้วยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ แบบรวดเร็วค่ะ มันกระเด็นนะคะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ เราจะผัดให้สุกเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลค่ะ ข้าวผัด เราทำไม่ช้านะคะ เราทำแค่ผัดให้ไก่สุกอย่างเดียวนะคะ จากนั้นนะคะแม่มี่ก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะไก่สุกแล้วนะคะ นะคะ ถ้าเป็นข้าวเย็นนะคะ ถ้าข้าวเย็นนะคะ ไม่ใช่ข้าวหุงสุกใหม่แล้วก็เป็นก้อนนะคะ เราต้องใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ช่วยกันบี้อย่างนี้นะคะ แต่สำหรับแม่มี่ข้าวเพิ่งสุกเมื่อกี้เองค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ นี่นะคะ เราจะผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดด้วยความรวดเร็วนะคะ จากนั้นก็ใส่สตอได้เลยค่ะ พริกนะคะ แล้วก็แม่มี่ก็จะปิดแก๊สนะคะ เคาะกระทะนิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ อร่อยแน่ค่ะ เราสังเกตไหมคะ ไปร้านข้าวแกงร้านไหนนะคะ แม่ค้าต้องเคาะกระทะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วแม่มี่จะขอชิมรสนะคะ โอเค รสนี้ได้แล้วนะคะ แม่มี่จะไม่เน้นที่น้ำปลา แต่แม่มี่เน้นเกลือ เพราะว่า รสชาติมันเวลาเราทำข้าวผัดอะค่ะแม่มี่ชอบทำข้าวผัดใส่เกลือ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นแม่มี่ก็ จะติดไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใส่โหระพาค่ะ เพราะว่าแม่มี่ลืม <laughs> ครัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ขาดเกินแล้วก็มีลืมบ้างนิดหน่อยนะคะ เราจะผัดแค่ให้โหระพาสลบนะคะ จะได้ไม่ดำนะคะ ใบโหระพาใหญ่มาก แม่มี่เอามาทำพันกระดูกแล้วค่ะกลิ่นมันนะคะ นี่นะคะพอโหระพาสลบก็จะออกเขียวๆใสๆนะคะ เราก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะแวบ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวโหระพาจะออกดำๆคล้ำๆไม่สวยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะทานได้อยู่ประมาณ1คน2คน3คนนะคะบ้านเรานะคะ นี่นะคะ ข้าวถ้าไม่แฉะมากก็ทำข้าวผัดได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปให้หอมค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่นะคะใส่สตอของแม่มี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะรสชาติก็จะออกแซ่บๆจี๊ดๆนิดหนึ่งนะคะแล้วก็มีความหอมของสตอนะคะแล้วก็แกงน้ำพริกแกงเขียวหวานด้วยนะคะตัดรสออกหวานออกเค็มนิดหน่อยค่ะพอกลมกล่อมนะคะไม่ได้หวานมากนะคะนี่ค่ะเรามีไข่ดาวด้วยนะคะแล้วก็แตงกวาค่ะ หน้าตาสีสันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะยาดมยารมยาหม่องหนังขายยาของแม่มี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มี่ได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ